ด่วนปอ-โรเบิร์ตรับสารภาพทุกข้อหาคดีแตงโมหลังแม่ยื่นหลักฐานใหม่เมื่อวันที่ 2 มีนาคมนายชัยวัฒน์ โลมากุลที่ปรึกษากฎหมายของนางภนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเปิดเผยว่าระหว่างที่มีการนัดตรวจความพร้อมพยานหลักฐานเพื่อนำสืบในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาปรากฏว่านายตนุพัฒน์หรือปอและนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตซึ่งตกเป็นจำเลยคนที่ 1 และ 2 ในคดีนี้ได้แถลงยอมรับเปลี่ยนแปลงคำให้การในชั้นศาลแล้วนายชัยวัฒน์กล่าวต่อว่าโดยจำเลยที่ 1 และ 2 ให้การรับสารภาพทุกข้อหาทำให้ศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้นางภนิดาเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการจังหวัดนนทบุรียื่นฟ้องจำเลยที่เหลือทั้ง 4 คนที่ให้การปฏิเสธทุกข้อหาเป็นคดีใหม่ในความผิดฐานร่วมกันประมาททั้งนี้นายตนุพัฒน์หรือปอถูกอัยการยื่นฟ้องในความผิดรวมกัน 6 ข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองถูกต้องตามกฎหมายใช้เรือที่มีใบอนุญาตสิ้นอายุทิ้งของปฏิกูลลงแม่น้ำไม่ติดชื่อเรือเป็นอักษรไทยและภาษาอังกฤษที่หัวเรือและแจ้งความเท็จส่วนนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตถูกแจ้ง 4 ข้อหาคือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองถูกต้องตามกฎหมายใช้เรือที่มีใบอนุญาตสิ้นอายุและทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงแม่น้ำขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ